เปิดมุมมองใหม่ๆ หรือเปิดประสบการณ์รูปแบบใหม่สำหรับตัวเรา นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้มาล่องแพตกปลา การจะได้ปลาหรือไม่นั้นไม่อาจจะคาดเดาได้ แต่ที่เราได้แน่ๆคือความสุข ได้เห็นได้สัมผัสกับธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา หลายคนมาจุดนี้ก็ไม่ได้มาหาปลาโดยเฉพาะเจาะจง เพียงแค่อยากออกมานอกเมือง เพื่อเสพกับธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์ วันนี้เราพากันมาที่เขื่อนเขาแหลม จังหวัดกาญจนบุรี เขาบอกว่าแพหกน่าอยู่สุดละ สะอาดวิวดี มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ แต่ไม่ได้ถ่ายมาให้ชมนะครับ ห้องครัวก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยทีเดียวก็ว่าได้ มีเครื่องปั่นไฟให้เราได้ใช้แสงสว่างในยามค่ำคืน ร้านค้าก็อยู่ไม่ไกลมาก พายเรือไปเองก็ได้ หรือขาดเหลืออะไร ก็โทรบอกเจ้าของแพได้นะครับ จะมีเรือขับเข้ามาส่งให้ถึงแพเลย บริการดีมากๆ กลุ่มเราได้เข้ามาตอนบ่ายนะครับ และหลังจากช่วยกันยกของขึ้นแพเสร็จ ก็พักผ่อนมุมใครมุมมัน ส่วนผมก็เป็นหนึ่งเดียวที่มาตกปลา ซึ่งทุกคนคาดหวังไว้มาก กดดันไม่ใช่น้อย เพราะว่าเขาซื้อเครื่องต้มปลามาด้วย บอกว่ายังไงต้องได้ ไม่กดดันก็ไม่รู้จะพูดยังไงกันละครับ จริงๆแล้วอาหารเราก็เตรียมกันมาเยอะมาก อยู่กันได้สามวันสบายๆ แต่เราอยู่กันแค่คืนเดียว เอามาเผื่อไว้ก่อน พักผ่อนพอหายเหนื่อย ก็เริ่มจะหิวกันละ ต่างคนต่างมีหน้าที่คนละมุม ส่วนผมเฝ้าเบ็ดสิครับ อาหารมื้อแรกที่แสนจะอบอุ่น พร้อมเรื่องเล่ามากมาย แต่แล้วในวงอาหารก็ต้องหยุด ปลากินเบ็ดครับ ใช่แล้วครับ ดูทุกคนจะตื่นเต้นมาก รอดแห้วครับผมที่นี่มีเรือให้พายเล่นอีกด้วยนะครับ หรือจะพายไปซื้อของก็ได้ แต่เสื้อพยุงตัวมีไม่ครบกันนะครับ ต้องโทรไปขอเพิ่ม ถ้าเราจะลงเล่นน้ำพร้อมกันหมด ถ้าเล่นน้ำควรใส่นะครับ น้ำลึกประมาณเจ็ดเมตรครับ ผมวัดระดับดูละ น้ำก็เล่น ปลาก็กินเบ็ด แต่มองแพอื่นไม่มีใครลงเล่นน้ำเลย หรือก็มาเพื่อตกปลากับเสพธรรมชาติเท่านั้น ส่วนพวกเราเล่นกันตั้งแต่บ่าย จนพระอาทิตย์จะลาลับขอบฟ้า เช้าวันใหม่กับกลิ่นอายของธรรมชาติ ตื่นมาลงเบ็ดตั้งแต่ตีห้ามารอดูฟ้าเปิด และก็ไม่ผิดหวัง รอจนได้วิตามินจากแสงตะวัน มีห้องนอน แต่เราไม่เข้าไปนอนกัน พากันนอนข้างนอกกันหมด นี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่า นอนกับธรรมชาติ ตื่นมาทำธุระกันหมด เราก็ทำอาหารเช้ากันต่อเลย และอย่าลืมรักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปว่า กลางคืนปลากินดีมากครับ ประทับใจมากกับทริปนี้ ไว้มีโอกาสจะมาใหม่นะครับความสุขอยู่รอบตัวเรา ถ้าไม่ออกไปหาก็คงไม่เจอ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา แต่ประสบการณ์ดีๆจะอยู่กับเราตลอดไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่นะครับ